งัดขึ้นแล้วครับ งัดขึ้นแล้วนั่นเร็ว ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ย ปลายังไง ปลาสามตัวพี่น้องก็ตะเพียนโอ้ย สามตัวเลยครับ คักขนาดเลยสี่มันบ่ โอ้ ปลาสี่ตัวพี่น้องแหไข่อีหลีตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ทุกๆคนครับ เจอกับผมลุงน้อยตามฮอยอีสานคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยมือนี่ก็ได้ เจอกันในบรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่ละหลังบ้านครับตรงไฮ่ตรงหน้า ตรงบ้านเฮาครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อย ก็เหลือแต่ต่อฟางเลยนะครับ แต่เมื่อนี้ก็ เจอกันกับสิพาพี่น้องไปหาอยากหากินคือเก่าครับไปตึกแห นัดก็ไปยังความไว้ ไปตึกแห พูดเหรอครับว่าสิไปหมายแถว น้อง นาวังแม่บ๋อแถวๆนั่นแหละครับเคยไป แถวประโดหน่อยหลายๆล่ะ แต่พ่อยังความกับพ่อได้ไปเฮ็ดงานหรอกครับเพิ่นว่าพุ่นล่ะ หลังปีใหม่พุ่นล่ะจังสิได้ไปเพราะว่า มันก็ ตอนนี้มันก็ยัง มันยังวันพร้อมนะ ว่าหลังปีใหม่จังสิมารับ ไปเฮ็ดงานก็เลยไปตึกแหซะก่อนครับตอนช่วงนี้ แต่บ่ฮู้ว่าเซียนจี้สิได้ไปนำบ่ ได้นัดกับเพิ่นนะหรือเพิ่นสิมาหาเราบ่จักตอนนี้พ่อใหญ่ขอมอยู่บ้าน ก็ มื้อนี้สิไป แหกแหใหม่นำเด้ ลุงน้อยสานแหใหม่ย้อมเมื่อวานนี่ไปเบิ่งครับแหใหม่ เบิ่งกันเบิ่งมัน นี่ครับแหใหม่ครับ แห7 ศอก ได้6ครับ เสียวไปล่องมือนี่ เบิ่งมันสิหมานบ่ ลุงน้อยสานเองครับ ครับพี่น้องในที่สุดเฮาก็มาฮอดไม้เรียบร้อยแล้วครับ พูนพญาขอมยางง้อมง้อมอยู่ ไม้ น้องแม่บ๋อ วังแม่บ๋อ เคยมาเอาคูปีแล้วครับ มาหอดแล้วครับไม่ใช่ความกดยางรัดไปหมดแล้ว ก็เซียนกี้สิตามกลมาครับเพิ่นโทรมา ว่า เซียนกี้โทรมาว่าตามกลมาครับ เบิ่งทองให้ทองหน้าพี่น้อง บรรยากาศบริสุทธิ์ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ ขอบคุณแสงแดดที่ให้ความอบอุ่น ขอบคุณ แหล่งอาหารของเฮาห้วยหนองคลองบึง ขอบคุณหลายๆอย่างครับ ที่ ให้เฮามีอยากมีกิน ไปพี่น้องลุยกันครับพี่น้องเขาเจ้า ก็มาตึกคือกันเด้ มาสองคนนี่บ่
มาสองคน
โอ้ นี่ครับ เขาเจ้าก็มาตึกคือกันกับ หากินคือกันกับหมู่เฮานี่แหละ ตามลำห้วยนี่แหละ เท่านั้นกัดวางได้เลย เออมองนี่ว่านี่มีผู้เอาดอก ปลาโดน้อยหลายๆตัว ตะกี้หมู่ข่อยเอาอยู่เทิงพุ่นน่ะ เต้นแซวแซว ปลาโดน้อย
มันก็หลายคือเก่ามันล่ะ
เออมันแม่เดียวบ่มันก็มีตัวซ้ำกัน
สองแม่ซ้ำแม่นตัวเข้าไป
บ่เขาได้บ่แม่ใหญ่มัน
โอ้ยแม่มันลงน้ำลึกเบิดเลยก่อน
ลงไปลุมหมุนติ
แม่น ต้องภาษาใหญ่ขึ้นเบิดล่ะ
ว่าสิเอาวางนี่ติเสร็จข่อยหมู่ข่อยว่าสิเอาแถวนี่
นี่มองเหาะนั่นคือเหาะ เหาะย้อนลงมาน่ะ
บ่ได้ยักตัวบ่หรือจังได๋นี่
ก็เสียมสามตัว
<laughs> เขาเจ้าก็มาหากินกันครับ ไปพี่น้องเฮาลุยกันบัดโอ้ยพญาคอมสี่โบสี่เบอยู่พี่น้อง ว่าเสียวแถวนี้ว่าซั่น โอ้ย น้ำเลิกเด้อครับหม่องนี้ แต่ว่าคันเลิกก็ต้องล่องแหล้วครับบัด เพราะว่าไม่วดเอาแล้ว พี่น้องเสียนกี่มาสมทบล่ะ กำลังไอ้ลุงตุงนั่งมา เสียนกี่ อ้าวหวัดดีซิดกี้
เอาหวัดดีครับหวัดดี
เป็นได้มื้อนี้
กำลังซัดเต้พระนี่จอดมาโอ้ เมียคักเขาพ่นกินพี่น้อง
เนี่ยว่าสิกินข้าวซะก่อนจังสิมา
ลืมของไปซื้อ อันนั้นให้เมียที่ล่ะ
ยากคักเนาะ
ยากคัก
แล้วพี่น้องเขาหลายๆมื้อนี่ ฝุ่นอยู่โซนเทิงๆฝุ่น
พี่น้องหลายครั้งมาไปลงนองเท่า
เออบ่เขาเจ้าอยู่แถวนั่นล่ะ เขาก็เอานี่เดี๋ยวเขาเอาดางหนึ่งมากัดหั่น ดางหนึ่งกัดนี่เขาตึกฝุ่นก่อน เราดัด
น้ำเลิกบ่
ฮะ
ท่วมหัวบ่
บ่ฮู้คือกัน ไปเจ้ากินข้าวทาเดี๋ยวก็ลงดางทาเด้อ กินโลด
ลืมซื้อน้ำตาลที่ล่ะไปไอ เขาไปซื้อน้ำตาลกับเห็ดหอมมาให้เมีย
เออยากคัก
ยากคัก
มีเสือกอยู่
นี่นะ
บ่ว่ามีเสือกอยู่
บ่จะตัดไปเฮ็ดสายกันไดแหอยู่ พ่อมา
ลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เฮ้ยอย่าโยนดิ ดึกมาเลย
นี่ละเฮาสิ คุ้มหม่องนี่
ผมไหม
นี่ระวังแม่บ่สิเสียดลังกับพ่อใหญ่นะ
ไม่ใช่ของทหารนะ ยิบเลยครับ
ไหลมาจากเพิ่น ตึกมาเรื่อยๆมาเอามากัดนี่ คุ้มนี่ น้องเลิกนี่ครับ ไปลุยกันพี่น้อง
มันเลนกันไว้เครื่องปูดเว้ย เป็นอะไรมัน เขาอุ้งแต่หวานเว้ย
เอา เอาลงนี่
ไอ้หมอนเว้ย
เริ่มตึกแล้วครับพี่น้อง
น้อยก็หวานเลย
เชียนกี้ก็จอบแล้วคุณพ่อยังคอม
กำลังจอบครับ
ไปลุยกันครับ มาดัง
ไป
ไอไปโหลด แก้ว ให้ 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 ยัง
บัก แล้วเนาะ
ตึกแล้วก็ยัง อ้าวก็ติดป่า มันมี
ยังจะว่างเลือกที่เขาบ่ทันเอา
ไหน
นั่นแล้ว
นั่นแล้วเราจะวางแบบนี้
ปรากฏหน่อย ตัวปรากฏพี่หรอ โอ้ย ตัวปรากฏรอดตา เป็นกี่คักแต่ว่ามัน
พันไปพันไป พันไป พันไป มันอยู่กลางแหพันไป
เสือกเอาเสือกเอายางผูกไว้ มาเทียมโอ้ ปลาอย่าง
เอาเมีย เอาเมียบ่ขวมบ่ขวมวานมาเลย
เฮ็ดมาใส่ว่างนี่โดยเฉพาะเด้
เอ้ยพอดีบ่ขวม
เฮ็ดแหมาใส่ว่างนี่โดยเฉพาะ
ดูร็อกนี่
ไทยอื้ออื้อนั่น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  บล็อกบล็อกเลยเว้ยคือบ่อื้อวะ
ผมจะเชิงเมื่อไหร่ นะครับ ผมมาก่อนใหม่ ที่นั่นอยู่นั่นแหละ ปลาสักตัวเลยนี่ รถปลาอะไรไม่มิด นั่นเลยนี่ โอ้
บ่มี มันไผหยังซะ มันตึกตักตึก
ไปตามเลยบ่
บ่
ยังมันทันตามมาแต่มันไฟแรงกินเลย
ไฟแรงอยู่เนาะ
เลมันไว้
เป็นได
โอ้มีเลย
โอ้
ทำแขนทำไมนี่ปุบปับปุบปับเลยปลาอะไรวะ
โอ้
โอ้ยทำไมไม่ออก
โอ้ครับ
เหยียบแล้วเว้ยเหยียบแล้วเว้ยเหยียบแล้วเว้ย
เหยียบแล้วมันตายบ่
เหยียบแล้วเขาเนี่ยเหยียบแล้ว ข้างหลัง นี่อยากมาโอ้ยนี่คือ
โอโลว่าซั่น
โอโลเลยบ่
เออ
เหยียบละเหยียบละ เหยียบลงไปเหยียบวังนี่ด้วยคนดำแล้วละคนทำเลย นกไปทางไหน ไปทางนี้ แหมฟังไปทางนี้เอง
สู้แล้วบ่
ซูนไปหนึ่งแล้วเหยียบ
โอ้พ่อใหญ่สู้เขาแหพ่อใหญ่พร้อมแล้ว
เอามันได้เอามันได้
ทำได้เด้อ
ไปไหนตัวนี้ไปไง ไหนยืนหน่วยไปทางไหนตัวนี้
เขาหน่อย หน่อย ตอนไว้นะ
มาตอนใบนี่ เว้ยอุ้ยเหยียบแต่แหโอ้ย แตกกรุบกราบกรุบกราบเลย
ไปหาเรื่องคนนัดมา
จับไว้ น้ำสิเฮีย
เดี๋ยวก็จะถ่ายถูกถ่ายกล่องต่อ
เหยียบโอ้ยเหยียบลงไปใกล้
พี่น้อง
แหอยู่ตรงนั้นยังไง
ต้มปลาข้าวสูตรเด้อ
ขาวล้วน
ปลาขาวล้วนพี่น้อง กึ๊บ
แล้ว
ขาวล้วนพี่น้อง
มื้อนี้ยินว่าเล่นหอยเลยบ่มื้อนี้
มื้อนี้เล่นหอยปลาบ่เก่งปลาบ่เก่ง
ปลาบ่อนใหญ่เอามันบ่ได้เนาะ
บ่อนใหญ่ๆแท้ๆแต่ว่าไม่ได้
ปลาบ่เก่งปลาบ่ก้นบ่เก่งพอปลาบ่
ตัวนี้ให้เสี้ยนขอม
ไหน
เที่ยงความกินขี้อย่างเดียว
เออตัวนี้ก็ให้เสี้ยนขอม
เอออะไรก็เอาหมด
เออเอาหมด
ปลาบ่อนใหญ่อยู่ตัวเอายากพี่น้องมันเลิก
ลึกน้ำลึก
ใจหมด อันนี้
ใครจะไปทำยังไงได้
คนเงื่อนเธอเลย
จับได้ยังไม่ทันได้เลยคืนแหละตูนะ คืนร้อยคืนร้อยคืน
เร็วจ่อย
ตกน้ำที่ตายบ่
บ่ตาย
ใส่
แซ่บโลดใส่หัวอาหารนี่
เออ กินเขาจะลืม
กินข้าวแล้วก็เถอะกูดังเถอะ
เออ
นี่
กูเหอะ
สวบอยู่ในเคยเห็นบ่นี่พร้อม
หัวไปแล้วมันเลย
ออกก็จะเหอะเลย
นั่นน่ะ ก็มันก็นั่นแล้วมันนั่นเนาะ
นี่เลย
โอ้ยแซ่บล่ะ
เป็นตาหนายแล้ว
แซ่บเป็นตาหนายพี่น้อง
ว่าได้เฮ็ดหยังมากมายเลย เยี่ยม
เยี่ยมปงเลยปงเลย ตาขาวแล้วตาขาวแล้วปงเลยปงเลยปงเลย
โอ้ยปลามันเปื่อยไว้
กิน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 เฮา
กินเปล่าไปเอาข้อใหญ่
เอาไปเอาปลาคอใหญ่ เดี๋ยวหา ตัวนี้ของเซียนขอมครับ
กินมันตะกี้
พร้อมขี่
พร้อมขี่ นี่ของเซียนน้อย
เอามากินขี่ไว้เด้พ่อใหญ่ขอม
ตัวนี้ของเซียนกี้ครับ ตัวนี้ของเซียนขอม ตัวนี้ก็ของเซียนกี้ครับ
พ่อใจขนาดเลย เขาต้มน้ำอยู่บ่
ต้มเดี๋ยวจะเอาค่อยเอาหม้อ
เอา
มามามาเข้ามาบัด
เท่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 
กินน้ำให้มันมืด เอายังไม่ได้เอาอะไรมาจากอย่างเลยเด้บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เขา ยันกินน้ำมันแล้วมันนั่นแล้ว
แนวกิน
เอานี่แนวกินผักสมดอง ผักดองเอา
นี่แนวปรุงพี่น้อง แนวปรุงนี่ หัวอาหาร
พริกเลย เออพริกหวานเนี่ย
อุละหน่วย
กินแล้วจวดจัดมันพริกเส้นกีบ นั่นนี่
มา
เดี๋ยวไปขายอยู่ก่อน
ยังนี่
สมปะหน่อย
มามันเจียว จำเอาเอว เอาโป๊ะเอง แซ่บพี่น้องแซ่บ
ต้มปลาต้มอย่างเดียว
พี่น้อง พริก ใส่กับสมผัก ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอ เว้ย
พี่หนา นี่คือจะไป ไม่ใช่พร้อม พี่หนา ตึกแหแล้วมันส่ง
ไปเต็มที่ ตึกแห
ไปก่อนส่ง
เดี๋ยวว่าปีหน้าเบิดสิทธิ์
เบิดสิทธิ์ เอาเสียนขอม
อะไร
กินเยอะ กุ้งมัน กินเลย
นะ น้อยอ่ะ
จักให้ก็กินเลย โอ้ยพี่น้องสีอิ่มแล้วล่ะ นี่ขอมกินคัก ยกขอด
นัดของมัน
สียกขอดตัวสดไม่ได้นี่สไตล์เรา
เดี๋ยว อืม
อืม
พวก ตีนนี่
คักบ่ คักขนาดเนาะ แซ่บไปแต่ไหน
เอ็มเขาจะเอานี่ให้แมวนี่
บ่
เพิ่มกินนกแมว
ปีไม่เอาพอละ
เนี่ย
มัดแข็งแสง เขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เริ่มลุยกันแล้วตอนบ่าย มาเด้อบาด
มาเอาดิบอนด้วย
บอนบอนบอน
เอามันเมียเอามันเมีย
จงไม่ให้เฮ็ดหยังจงไม่เฮ็ดหยัง
ดอกจะปลามไปทางไหน
เสียวขึ้นอยู่แฮพื้นนี่
จะปลามไปทางไหนดอกหวานไปเงินเลย
หาใส่ไหม
โอ้ยโอ้ยเลื่อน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 บน
แม่นหรอบ่
แม่นไรบนหน้าผาด้วย อะไรนั่น หน้าผา โอ้ย หน้าผาใหม่ดีที่หัวตรงนี้โอ้ย
บ่เลิกเด้
โอ้ย
เอาบานนี่นี่โอ้ยนี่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  ทางพยาความนี่ เอา
เอาปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ปลาใครฮักเงียง
คอย
ฮักเงียง
ไปฮักเงียงอยู่วังโอ้น
นี่
เออ
ทำไมมัน
มันมาไกลเด้ ไปแล้วไปแล้วแหนเสียจี โอ้ยปลาตัวนี้
เอาไว้ก่อนใส่ถุงก่อน
เอาขึ้นให้เบิ่งในเถินตัวนี้ก็ว่าไผ่ก็บ่เห็นได้
เอ้ามึงบ้าน
ขึ้นแล้ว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 ตัวนี้ขึ้นแล้ว
ถือแหคายแล้ว
โอ้ยไผ่อะเจ้าอะ
ตัวนั้นยังเห็นไปเหยียบเบิ่ง ขนมแบบนี้ โอ้ย
โอ้ปลาเสี่ยมใหญ่
เที่ยง
บ่อนวันปลาคอใหญ่ติ
เนาะ
<laughs> เอ้ยปลาเสี่ยมให้สอง
เป็นอะไรด้วยโอ้ เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวละ เดี๋ยว แต่หวยเด่นหวยก็เอา
หอยก็เอาบ่
หวยก็ใส่ไป
เจ้าก็เล่นหอยกันบ่
ก็สองสามตัวแล้วกันนะ เห็นมาตัว
รู้แล้วตำแล้ว
เออ เอาให้เบิ่งแน่
เข้าแล้ว
ไปดูด้วยนะให้ไข่
เสียนเกี่ยวแหละพี่น้อง ขอใหญ่เรา
ตำอยู่
ยังอยู่โยนบ่
ตำอยู่
อันตามแนวนี่เขาเผาแล้ว
อันนี้มันอยู่แต่ในบน
ยึกแล้ว
มันยึกเขาเผาแล้วบ่เหลือ
แสะเลย
โอ้ยเขาสูตรดีว่าตำ
พอก็สูตรหนึ่ง
สูตรตาย
พอก็สูตรหนึ่งแล้ว
ตายนี่ประสูติน่ะ เออ นั่นน่ะก็จะตายไปแล้วว่าก่อนมันเป็นนี่ มันที่
ห่วยคือเงียบเสียละ
เอ้ามันเขาเผาเด้
นี่เด้
นั่นสอง โอ้ ปลายังที่สอง
ขอ
ปลาเข้าสูตร
เขาสูตร
ต้องลุ้นปลาเขาใหญ่พี่น้อง เฮ้ย ฮึบ ฮึบ เอาแล้ว งัดขึ้นแล้วครับ งัดขึ้นแล้วนั่นเร็ว ได้หรอ
ไหน
เฮ้ย เฮ้ย ปลายังแต่น่ะ
นี่ละปลาตะเพียนนี่ละ
ปลาสามตัวพี่น้องปลาตะเพียนโอ้ย
สามตัว
สามตัวเลยครับ
โอ้ย
คักขนาดเลยสี่มันบ่
ตัวหนึ่ง
โอ้
ปลาขัดกันวะ
ปลาสี่ตัวพี่น้องแหไข่อีหลีตัวนี้ มันปลาคอใหญ่ครับเป็น สี่ห้าตัวเป็นตัวนั้น
ปลาตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนปลา ปลาเสื่อมเป็นบ่อหนึ่ง
แม่น
โอ้นี่มันต้นบ่อนบ่จักนี่
นี่ละมัน
ปลาตัวใหญ่ครับ เสียนเกี่ยวแล้วครับ มันปลาคอใหญ่วานปลาคอใหญ่บ่แม่น
มันยังไผ
ครับพี่น้องก็สิพากันเศร้าแล้วล่ะ ตะเว้นแดงกี่ครึ่งเลย โอ้ยตึกขนาดเลยมื้อนี้เมื่อยขนาดตึก น้ำมันเลิกนะครับ ลุยขนาดเลย ครับกลับไปเบิ่งครับพี่ผู้ใดมานก็กันไปเบิ่งกันนี่ครับพี่น้องผลงาน ของลุงหน่อยว่าบ่ค่อยหมานแต่ก็พอได้ปน นี่ ออมอยู่ครับ นี่ของพ่อใหญ่ขอมนี่ พ่อใหญ่ขอมกับปลาค่อหลายโตเติบอยู่ครับ ปลาเสื่อมอีก หอย ได้อ่อมได้กินอยู่ครับ ได้กินแลงอยู่ครับ ได้กินอยู่ โอ้ย ปลาเซียนกี้พี่น้อง โจ้เซ่ เอ้ย เซียนกี้หมานเลยครับมื้อนี้ เพิ่นใส่ดอกเดียวเพิ่นได้
สี่ห้า
ห้าตัว พูดอะ ปลาตะเพียนแม่บักใหญ่ครับ ตะเพียนสี่ตัว สามตัว ปลาค่ออีก หอยอีกบักหลายครับ เซียนกี้หมานมื้อนี่ เซียนจีนพระเอก เซียนจีนพระเอกมื้อนี่ครับพี่น้อง เอากับพี่น้องก็ มื้อนี้เซียนจีนพระเอกครับ ก็เล่นหอยพร้อม
เซียนกี้เล่นบักหอยครับ
<laughs>
เอิ้นเฮ็ดเป็น
เออ แต่ว่าก็
ปลาบ่หนา
ปลาบ่หนา แต่ว่ามันปลามีบ่อนนี่มันเอายาก
มันน้ำมันเลิก
น้ำมันเลิกครับ ท่วมหัว เว้นกระแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องพุ้น ก็ฝากขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตาม เขามาชมทีมงานลุงน้อยตามฮอยอีสาน
เฮ็ดเป็นครับ เซียนกี้เฮ็ดเป็น มื้อนี้เล่นบักหอย
อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าจึงเจอกันใหม่ครับ ว่าสิไปลงหมายใด คลิปนี้ลาไปก่อนครับ มันมืดแล้ว สิเมือครับ สวัสดีครับ